ในวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมาเนาะที่พี่น้องเราได้มารวมตัวกันนะครับได้ นำเสนอประเด็นปัญหาข้อกังวลเรื่องของการแก้ไขปัญหา ที่ดินในพื้นที่อนุรักษ์เรื่องเขตพรบอุทยานและพรบเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าก็การประสานกับทางฝ่ายการเมืองนะครับที่มีรองนายกรัฐมนตรีท่านประเสริฐจันทรรวงทองได้มารับข้อเสนอ ข้อเรียกร้องของพี่น้องชาวบ้านแล้วก็คิดว่าจะเป็นโอกาสที่การทำงานแก้ไขปัญหาตรงนี้ในวันข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสง่ายขึ้นจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่แท้จริงเรื่องที่จะต้องดำเนินการต่อเรื่องแรกเนี่ยก็คือหลังจากที่มันมีแนวทางในเรื่องของจะต้องตั้งคณะกรรมการเราจะได้ประสานกันต่อว่าใครจะมีสัดส่วนมาจากไหนบ้างมีองค์ประกอบเท่าไหร่จะให้ใครมาเป็นประธานคณะกรรมการหรือว่าคณะทำงานชุดนี้สองก็คือกระบวนการเนี่ยเราเสนอว่าให้มีการรับฟังความคิดเห็นจากพื้นที่ทั้งสองร้อยกว่าแห่งที่เป็นพื้นที่อนุรักษ์สามก็คือการประชุมสรุปเนื้อหา ช่วยกันวิเคราะห์สื่อสารเรื่องนี้กับสาธารณะว่าเราจะดำเนินการยังไงไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นเรื่องสบายใจเพราะว่ากระบวนการยังไม่เริ่มนะครับแล้วก็เรายังไม่เห็นเรื่องของ กลไกที่จะมาทำเรื่องนี้ยังไม่เกิดทุกคนทุกพื้นที่นะครับจะต้องช่วยกันติดตามเรื่องนี้นะครับร่วมกันนะครับเพราะว่านี่มันเป็นจุดเริ่มต้นของที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาแต่มันยังไม่ใช่จุดเริ่มต้นของการแก้ไขปัญหา